ไปโรงเรียนแท้
ถือดีๆเด้อ
บ่วันจันทร์ก็ไป
กะ ถือดีๆเห็นไหมเนี่ย
ถือบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้าวเดียว
ไอ้โด
อ๋อพี่ไม่ถือให้
จะลงไปขอบขุนบ้างเสาไฟบ้าง
ลงไปทางไหนก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปอยู่มันไหลมา แบบเลิกพอเครื่องขากะเลย
ไม่คุณได้คือลงไปเลิกแท้
แต่ว่ามันอยู่แห้งนะ
เออ
มามันมาเรื่อยๆมามัน
บ้าเพื่อนก็ไม่ว่าเสา
ขนาดนี้โมโลวันจันทร์
อุ้ยน้ำแบบเย็น เบิ่งที่ล่ะ ขนาดลงมาแค่นี้นึง ไอ้โดลงไปลงไป
อย่ากูเบิร์ละ
โอ้ยไก่ยันไก่เดือนเลย
มาแม่มาแม่ เด้อมาไอ้ไอ้มาเด้อพี่เอิ้นเอาน้องแน่เอิ้นเข้มหันนั่นน่ะอุ้ยเบ็ดจินอันนี้เข้มหัน
เหยียบขี้ไก่เดือน ยันเสีย กาใส่เหรียญเลย
นั่น
นี่บด เฮ้ยเสาอีหยัง
นั่น นั่นนั่งว่า